เอาผู้ใดเคย เคยเห็นเนาะครับ ตอนนี้ครับ แต่ก่อนเป็นป่าเนาะครับเนาะ เพื่อท่านเนาะ แต่แต่น้อยต้น ต้นยางนานี่บ่มีเนาะครับเนาะสมัยผมเรียนเนาะครับเนาะ ตอนนี้โอ้โหใหญ่บักคักเลยครับ ตอนนี้ เมื่อกี้นี่เป็นป่าอยู่นะครับ ตอนนี้ทำความสะอาด ร่มรื่นดีนะครับ สะอาดดี ตอนนี้ผู้ใดตอนท่านเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ เป็นสนามบอลเนาะตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นป่าแล้วครับทำปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักตรงนี้นะครับเนาะ ปุ๋ยหมักตรงนี้ครับเนาะ เอาใบไม้เอาหยังไปไว้นะครับ ที่ปุ๋ยลงเป็นปุ๋ยหมัก หมองนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับเนาะ แต่ก่อนเป็นสนามบอลนะแถวนี้เป็น สนามบอลเป็นดินทรายนะครับเนาะพื้นที่ของวัดนะครับ หมองนี้ก็เป็นหมองธรรมะนะครับเนาะ แต่ก่อน ครับร่มรื่นดีครับ
เอาซื้อธรรมะพร้อมเด้อ
สะอาดดีแล้วมื้อนี้ โอเคครับ